ตอนนี้อยู่บนชายหาดพัทยา โอ้โหวันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ย แต่ว่า คนก็ยังเยอะไม่มียังไม่อยากกลับบ้าน <laughs> เนี่ยยาวไปหาดพัทยายาวประมาณ3 กิโลเมตรครึ่งครับผม จาก เหนือไปจนถึงหน้า Walking อันนี้ก็คือเป็น หาดทรายที่ใหญ่ขึ้นมีการ refill ครับก็คือทรายมาเพิ่มพื้นที่หน้าหาด เนี่ยกว้างขึ้นเยอะเลย โอ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ เมื่อกี้ให้ดูพระอาทิตย์ตก <laughs> หายไปแล้ว <laughs> หมดแล้วครับ วันหยุดสงกรานต์ Enjoy นี่มี กิจกรรม ชายหาด ว่าวเยอะแยะเลย เดี๋ยวรอเทศกาลใหม่ ต่อไปจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เริงล่าเริงล่า โอ้ยลมแรงมากวันนี้ โอ้โห ตัวนี้นี่คืออยากบินสุดๆอะ <laughs> โอ้โหบินสูงกว่าคนอื่นอีกโอ้โหสวยมากครับร้านนี้เนี่ยชายหาดพัทยาครับผม กิจกรรมมีขายว่าวให้นักท่องเที่ยว